กิจกรรมวันนี้ขอให้ตั้งใจฟังข้อหนึ่งนะครับ วันนี้เราอุตส่าห์มีทีมนะครับ ดูแลความปลอดภัยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทีมที่คอยดูแลพวกเราทุกคนนะครับ ชื่อ ชื่อหูครับ น้องหูหูนะครับ อันนี้หูแบบนี้นะฮะหูนะครับ เพราะฉะนั้นกรุณาถ้าเห็นเสื้อแบบนี้นะครับ นะครับ ให้รู้ว่าเขาคือทีม Safety Leader นะครับคอนเซ็ปต์ของเราเราเรียกกิจกรรมแนวนี้เรียกว่า Soft Adventure คือตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ เสียวได้ แต่ต้องไม่บาดเจ็บไม่ล้มตาย นะครับ นี่คือกิจกรรมหัวใจหลักของเรานะครับ ในระหว่างนี้ก็คือเดี๋ยวเราพายเรือแล้วจะมีการเก็บขยะไปได้ด้วย ถ้ากรณีที่เราอยากเก็บขยะนะครับ แต่เราไม่อยากตกน้ำก็ใช้วิธีการเขี่ย ไม้พายนะครับ เป็นอุปกรณ์เขี่ยขยะมาได้ใกล้ๆขวดพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ
ชอบพายเรือเพราะว่า คือชอบแม่น้ำมากกว่าทะเล เพราะว่าเราชอบเห็น landscape กับชีวิตที่มันเปลี่ยนไปริมสองข้างน้ำอะค่ะ อย่างเมื่อสักครู่เนี้ยตอนที่เราพายมาเนี่ยพี่ staff ทีมพี่อุ๋ยเนี่ย เขาก็ชี้ให้ดูบอกเห็นไหมเนี่ยเหลืองๆอะ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่าตอนก่อนที่จะเลี้ยวเข้ามาวัดเนี่ยค่ะหญ้ากับเอ่อกับต้นไม้ข้างๆอะมันจะเหลืองอยู่แถบประมาณสูงขึ้นมาเท่านี้ค่ะ พี่เขาชี้ให้ดูแล้วเขาบอกว่าเนี่ยยาฆ่าหญ้า ก็คือใส่ยาฆ่าหญ้าบนบนสวนเขานะคะแล้วมันก็ไหลลงมา ใช่ตรงตรงริมคลองเนี่ยเห็นเลยว่าพืชพันธุ์ตรงเนี้ยมันเหลืองเหลืองขึ้นไปจนถึงต้นสโหน ตรงล่างๆอะค่ะเหลืองเป็นแถบแบบเท่ากันเลยเหมือนยาฆ่าหญ้ามันซึมซึมซึมขึ้นมา
เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ ไปพายเรือเก็บขยะที่คลองเยเวียง แล้วตอนที่พายเรือเก็บขยะเนี่ย ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ มันก็มีความคิดเกิดขึ้นว่าบ้านเราก็อยู่ริมคลองทำไมเราไม่ไปทำอะไรแบบนี้ที่บ้านเรา จากความคิดวันนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ย renovate บ้านริมน้ำเรียบร้อย แล้วก็กลับไปอยู่บ้าน แล้วก็ค่อยๆซื้อเรือ
งานซึ่งทุกคนมีมีหน้าที่เนาะเป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการ ผมก็เป็นในมุมของผมนั้น แต่ถามว่า อยากที่สุดคือคืออยากอยู่อย่างเนี้ย อยากอยู่อย่างนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ผมก็จะไม่ไปไหนเลย จันทร์ถึงศุกร์เราก็จะเจอผู้คนมากมายด้วยภารกิจของเรา แต่ถามว่าเรามาอยู่ในเนี้ยมันมันมีความสงบ เรามาค่อยๆพิจารณาตัวเองมันอาจจะอยู่ที่วัย stage ของคนอ่ะมันถึงมันจะคิดได้ว่าถ้าสงบมันสุขจริงๆนะมันถึงมีคำว่าสงบสุขสนุกสนาน สนุกสนานต้องอีกทึกคึกโคลนแล้วมันจะมีความสนุกสนาน แต่ถ้าเรายังมีความสุขเราต้องอยู่อย่างสงบนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ support เพื่อนๆทุกท่านนะฮะตรงนี้ ก็ก็ยินดีนะครับ
วันนี้อาหารอร่อยไหมครับ อร่อยมาก มะพร้าวอร่อยไหม อร่อยมาก เอาตบมือให้คนทำให้เราหน่อยนะครับคุณพี่สุดยอด
ขอบคุณครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ก็เริ่มแรกมาจากทำงานโรงงานก่อนนะฮะแล้วทีนี้เรา ทำไปแล้วมัน สิบปี ไม่ได้อะไรเลย คนอื่นเอาผลงานไปหมดเลย จะทำอะไรดีคิดไม่ออกพอ ผมชอบเล่นรถโบราณ ก็เลยเปิดไปเจอรูปรถพ่วงข้างอีกคันหนึ่งแล้วซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านเพราะที่บ้านเปิดเป็นร้านอินเทอร์เน็ต ก็เลยซ่อมเครื่องได้เครื่องหนึ่งก็เอาเงินไปซื้อถังมาใบหนึ่งสามร้อยบาท มาวางข้างๆมอเตอร์ไซค์ จะให้มันน่าจะมีมีอนาคตอะไรเงี้ย เราก็ออกแบบก็ตัดไปตัดมาก็วางอยู่เป็นปีครับกว่าจะต่อได้ ก็เริ่มต่อจากหลังบ้านเล็กๆเอาไฟฉายส่องต่อแบบห้องเล็กๆอยู่กรุงเทพครับมันดังไม่ได้ ทีนี้ก็โพสต์เน็ตขึ้นไปเฮ้ยมันขายได้ พอขายได้เสร็จแค่นั้นก็เลยทำ แล้วก็โพสต์ไปเรื่อยทำโพสต์ไปเรื่อยทีนี้รายการทีวีเขามาเห็นเขาก็เลยมาติดต่อ พอติดต่อมาครับก็มาถ่ายทำที่นี่มีฝรั่งเยอรมันมาเจอ เขาไปซื้อเจ้าอื่นที่กาฬสินธุ์เขาส่งไปที่เยอรมันแล้วหนึ่งตู้แล้วเขามาเจอผม เขาเลยบอกเอ้ย ถ้างั้นเอางานนี้เป็นงานเกรด เอ นะเป็นงานเกรด บี ไป ตอนนี้เขาก็สั่งมารอบที่สองแล้ว ก็เลยเนี่ยได้ตรงนี้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมีคนเห็นนะ มันมันเริ่มมันเริ่มมีคนเห็นแล้วแต่ต้องใช้ความอดทนเยอะมาก
มีมีค่ะ เราก็ตอนแรกน่ะ เอ่อ คลองเราเนี่ยเป็นคลองที่รก แล้วก็มีผักตบชวาเยอะมาก เราก็พาย เอ่อ เข้า นายกเข้ามาประมาณ เจ็ด เดือน นายกก็ ก็ทำงานคู่กับฝ่ายปกครองนะ ก็คือกำนัน เขาก็จะดูแลเรื่องคลองเรื่องอะไร เราก็จะทำงาน เอ่อ โคกันประสานงานกันตลอด เพื่อให้คลองน่ะมี มีความสวย คลองสวยน้ำใส เพราะว่าเราอะต้องการให้ธรรมชาติเราคืนกลับมา คือตอนแรกอะ เอ่อ เมื่อ เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ก็คือไม่ ไม่ เราไม่เห็น คนก็ไม่เห็นความสำคัญของคลองมากเท่าไร เพราะว่าเอาแค่เอาน้ำขึ้นมา เอ่อ ทำการเกษตรเฉยๆ แต่หลังจากที่เนี่ยเราก็มองเห็นว่ากลับมาพื้นที่คลองเนี่ยมันมีประโยชน์มาก มี เอ่อ สามารถที่เราจะฟื้นฟูทำการท่องเที่ยวได้เนาะ แล้วก็หลาย ๆ อย่าง เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ ที่แบบเข้ามา มา เข้ามาถึงตำบลหนามแดง เพราะตำบลหนามแดงเป็นตำบลเล็ก ๆ นะคะ ที่แบบ และให้ความสำคัญของเรา แล้วก็ตื่นเต้นนะ ดีใจมากค่ะ ยินดีมาก
ครับผมปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับอยู่ที่ธรรมศาสตร์ครับเป็นอาจารย์สอนกฎหมายแล้วก็ งานอดิเรกคือการพายเรือเก็บขยะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนฉะเชิงเทรานะครับโดยกำเนิด นะครับแต่ว่าก็ไม่เคยมาพายเรือที่ที่คลองที่นี่ นะครับซึ่งก็เป็นแม่น้ำก็เป็นคลองสาขาของลุ่มน้ำบางปะกงอยู่แล้วนะครับก็ดีใจมากนะครับแล้วก็เกินคาดตรงที่ว่า ได้เห็นว่ามีความ ร่วมมือกันมีความเชื่อมต่อกันนะครับของผู้คนในตำบลนี้คือหนามแดง ในฉะเชิงเทราเนี่ยก็ยังมีคลอง สวยๆที่เป็นคลองธรรมชาติอีกหลายคลอง นะครับแล้ววันนี้ก็ได้มาพายเรือในคลองนี้ นะครับก็ เอ่อที่ผมแปลกใจ นะครับคือตอนที่พายไปเมื่อเช้าเนี่ย นะครับระหว่าง พายจากบ้านคุณช้างที่เป็นที่พัก เพื่อจะไปที่วัดบางปะนักที่เป็นจุดเริ่มปล่อยเรือนะครับ ปรากฏว่าผมเก็บขยะได้แค่สองชิ้น ปกตินะครับมาต่างจังหวัดแบบนี้นะครับต่อให้ชุมชน บ้านอยู่ห่างกันเนี่ยแต่ขยะมันต้อง เก็บได้เป็นสิบอะระยะทางหนึ่งกิโลเนี่ยต้องเก็บได้เป็นสิบชิ้นยี่สิบชิ้น แต่เก็บได้สองชิ้น ก็ยังดีใจว่าคนแถวนี้เขารักรักแม่น้ำลำคลองเขาไม่ทิ้งขยะแล้วก็ได้ไปวัดสองวัด วัดบางปะนักและวัดหนามแดง นะครับก็ได้เห็นว่าชุมชนแล้วก็วัดที่อยู่ริมน้ำเนี่ยมันคือชีวิต นะครับที่เป็นวิถีชีวิตของคนไทยแต่โบราณ นะครับทำอย่างไรให้ เราฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้กลับมานะครับ เราหันหลังให้แม่น้ำลำคลองกันมานานมากแล้ว นะครับเราทิ้งขยะทิ้งน้ำเสีย กันมากแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยแม่น้ำลำคลองกลายเป็นท่อระบายน้ำต้องเปลี่ยนใหม่ กลับมา ฟื้นฟู แม่น้ำลำคลองเพราะนี่คือชีวิต พาน้ำมาและสรรพชีวิตมาให้เราพาอาหารมาให้เรา นะครับในแม่น้ำลำคลองมันเต็มไปด้วยอาหาร นะครับอย่าปล่อยน้ำเสียลงไปอย่าทิ้งขยะลงไปนะครับแล้วคนไทยนะครับก็จะมีอาหารกิน ตลอดไปนะครับอย่างอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องไปซื้อ ไปหา นะครับไม่ต้องไปเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับเพราะในคลองในแม่น้ำเราหาปลาได้เรามาเปลี่ยนกันเถอะเพื่อเราจะได้กลับมาอยู่กันดีๆแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับเราจะถูกเปลี่ยนอยู่ดีครับ และถูกเปลี่ยนเนี่ยมันการเป็นการถูกเปลี่ยนแบบที่เรียกว่า เราไม่เต็มใจจะเปลี่ยนอะแล้วเป็นการถูกเปลี่ยนแบบที่ว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนหมดแล้วอะเราก็จะแย่ เพราะการถูกเปลี่ยนอยู่ดีเนี่ยนะครับ มันคือการที่เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต เพราะเราไปทำลายธรรมชาติสุดท้ายธรรมชาติก็จะมา ทำลายเราเพราะเราไปดันไปทำลายธรรมชาติเราเติบโตและมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข ในสิ่งแวดล้อม แบบนี้ นะครับ ถ้าเราทำลายสิ่งแวดล้อม ที่ดีแล้วเราจะอยู่ดีๆ กันได้ยังไงมันต้องทำแบบนี้ให้มากๆให้ผู้คนมา มาเชื่อมต่อกันมาเจอกันนะครับแล้ว partnership นะครับคือความร่วมมือเพื่อจะเปลี่ยนแปลงในแบบทวีคูณของพลังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับและประเทศไทย เราเปลี่ยนได้ครับ
เพื่อนๆทุกคนนะครับฝากติดตามกิจกรรมดีๆจากเปลี่ยนอยู่ดีนะครับเราก็จะมีกิจกรรมท่องเที่ยว สนุกสนานเรียนรู้ธรรมชาติแล้วก็ วิถีชุมชนดีๆแบบนี้ครั้งหน้านะครับก็ฝากเพื่อนติดตามแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมร่วมกันในโอกาสหน้าครับขอบคุณมากครับ